สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกับผมไอทออโต้กันอีกแล้วเช่นเดิมครับสำหรับวันนี้นะครับจะพามาดูรถ SUV สุดประหยัดน้ำมันครับ เป็นตัวเทคโนโลยีไฮบริดนะฮะรถโฉมใหม่รุ่นใหม่ครับ นั่นก็คือ Toyota Corolla Cross นั่นเองนะครับสำหรับคันนี้เป็นตัวรองท็อปนะครับ หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium ปี สองพันยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง ครับ รถมือเดียวประวัติศูนย์จากป้ายแดงครับ ตรวจเช็คตรวจสอบตัวรถกันได้เลย ส่วนเรื่องโครงสร้างผมวารันตีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำแน่นอนครับ คันนี้เลขไมล์เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนกับอีก เก้าพัน โลนะครับ ราคาตั้งขายนะครับ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทตลอดอายุสัญญาครับ สีขาวมุกเดิมๆจากโรงงานนะครับ ใครที่สนใจนะฮะอยากได้รายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมถ้าใจร้อนก็โทรหาผมได้เลยครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง ผมไอทออโต้ครับ เบอร์โทร add ไลน์ได้เลยนะครับ ถ้าใครไม่ใจร้อนเดี๋ยวชมคลิปกันต่อครับ เดี๋ยวผมพารีวิวตัวรถคันนี้ให้นะครับ หน้าตารูปโฉมเป็นแบบนี้เลยครับ เป็น อา SUV ทรงสปอร์ตเครื่องยนต์ไฮบริดประหยัดน้ำมันครับ ประมาณ ยี่สิบ โลลิตรนะ ในส่วนของตัวโฉมกระจังหน้าเนี่ยจะเป็นสีเทาดำนะเป็นเทาดำเงานะครับป้ายทะเบียน ห้า ขอไข่ทอถุง เจ็ดสามสี่เก้า กรุงเทพมหานครได้ป้ายนี้เลยนะฮะเรียมสันตัวรถเดิมๆคมชัดครับ ไฟหน้าคู่เดิมจากโรงงานแบบโปรเจคเตอร์ bi-beam แอล อี ดี ภายในคุมโทนด้วยสีฟ้าดำนะครับ แล้วก็ตกแต่งด้วยไฟ Daytime Running Light ด้านล่างมีไฟตัดหมอกให้ครับ เป็น แอล อี ดี เช่นเดียวกัน ติดฟิล์มติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยนะครับผม กระจกตาปั๊มโตโยต้าทุกบานนะครับ ภาษีหมดวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนตัวล้อและยางนะครับ ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กปัดหน้าเงาเดิมจากโรงงานขอบ สิบแปด นะครับ ได้ดิสเบรกสี่ล้อระบบเบรกเป็น เอ บี เอส ครับ ส่วนยางคันนี้เป็นยางมิชลินติดมากับตัวรถนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด อ่า ยี่สิบเอ็ด นะครับ สัปดาห์ที่ สิบแปด รหัสยาง สอง สอง ห้า ทับ ห้าสิบ อาร์ สิบ อาร์ สิบแปด นะครับผมดอกยางก็ประมาณนี้เลยนะครับ ไม่มีรอยปะนะครับผมนะ ดอกยางก็ยังโอเคอยู่นะครับ ส่วนในเรื่องของโครงสร้างนะครับ ซุ้มล้อเดิมหมดทั้งสี่ฝั่งนะครับ รอยซีลรอยเชื่อมโช้คเดิมนะครับ ติดมากับตัวรถ ด้านข้างตกแต่งด้วยโลโก้ไฮบริดนะครับ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถ ปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยว แอล อี ดี มือเปิดนะครับ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเป็นแบบ Smart Entry คู่หน้านะครับกุญแจรีโมท Smart Keyless ส่วนด้านในคันนี้จะเป็นโทนสีดำตัดกับเบาะหนังสีแดงนะ แล้วก็คันนี้ปูพรมให้เรียบร้อยนะครับ โครงสร้างหลักๆเสา A เดิม นะฮะบันไดทางขึ้นนะครับ ก็มีสติกเกอร์กันรอยให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนโครงสร้างหลักๆเสา B น็อตประตูบนล่างไม่มีแกะครับเพจเดิมโรงงาน คันนี้เนี่ยผลิตเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แจ้งใช้รถจริงคือปี สองพ พันยี่สิบสอง นะครับ ส่วนโครงสร้างหลักๆนะครับ เม็ดอาร์ตกระดูกงูทั้ง สี่ มุมประตูคือเดิมครับ โครงสร้าง warranty ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนครับ ไมล์แท้ตรวจเช็คตรวจสอบกันได้ ใครที่สนใจหรือว่าหารถรุ่นนี้อยู่สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผมนะตอนนี้เนี่ยผมมีอยู่หนึ่งคันนะครับ ด้านหลังมีแอร์ตู้หลังให้นะ นั่งสบายนะครับเป็นรถ SUV ห้า ที่นั่งนะครับ สุดยอดแห่งความประหยัดน้ำมัน ไฟท้าย Full แอล อี ดี นะครับ มีไฟเลี้ยวไฟถอยคืออยู่ในโคมเดียวกันทั้งหมดเลย ฝากระโปรงท้ายเป็นไฟฟ้าด้านล่างตกแต่งด้วยไฟทับทิมครับ ส่วนด้านบนนะครับ เสาอากาศก็จะเป็นแบบครีบฉลามแล้วนะครับ รุ่นนี้สามารถคลิกเซ็นเซอร์ได้ด้วยนะ นี่กล้องติดตัวรถนะครับ ฝากระโปรงท้ายก็เป็นไฟฟ้าแบบนี้ได้เลย เนี่ยเปิดปิดไฟฟ้าสามารถคลิกเซ็นเซอร์ได้ด้านหลังกว้างๆแบบนี้ครับ ปูพรมให้เรียบร้อย โครงสร้างนะครับ รอยซีลเดิมเม็ดอาร์ตโครงสร้างรอยเชื่อมเดิมหมดเลยนะครับน็อตฝาท้ายนะครับ ไม่มีรอยถอดหรือว่ารอยแกะรอยพ่นสี นะครับรถสวยๆเดิมๆจากโรงงานซ้ายขวาเดิมหมดนะครับนี่ฝากระโปรงครับเม็ดอาร์ตนะฮะชัดเจนแบบนี้เลย นะครับรอยทรงรอยซีลนะครับของเดิมติดมากับตัวรถหมด นะครับใครสนใจนะสำหรับ Toyota Corolla Cross ครับ หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium ปี สองพันยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง ครับ คันนี้ราคา เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง ครับ ถ้าอยากเข้ามาดูรถตัวจริงมาทดลองขับกันได้นะครับ ที่บริษัทธออโต้ ตั้งอยู่ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์มีนบุรีกรุงเทพครับ เปิดทุกวัน เก้าโมงเช้าครับ จนถึง หกโมงเย็นเลยนะครับ ประตูนะครับจะเป็น two-tone นะครับสีแดงตัดกับสีดำนะครับที่พักแขนเป็นหนังกระจกออโต้ครับระบบ central lock กระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้านะครับทั้งสี่มุมประตูเนี่ยจะมีตัวแผ่นกันรอยให้ด้วยนะครับอันนี้เขาก็ติดมาตั้งแต่แรกเลยนะครับก็สภาพสวยสมบูรณ์นะพวงมาลัยหนัง multifunction แอร์แบ็กเจ็ดใบครับมี cruise control นะสำหรับคันนี้แล้วก็สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์เชื่อมต่อบลูทูธได้ speakerphone ได้นะครับเรือนไมล์ดิจิตอลนะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก โลไมล์แท้นะครับรถมือเดียวป้ายแดงประวัติศูนย์จอตรงกลางเครื่องเล่นนะครับเป็นจอขนาดใหญ่นะครับ touch screen ของเดิมจากโรงงานรองรับ Apple CarPlay นะเชื่อมต่อบลูทูธได้ Air Auto Dual Zone แยกอุณหภูมิซ้ายขวาให้ได้ครับด้านในก็จะเป็นช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆนะครับเกียร์ออโต้ ซี วี ที เกียร์ถุงมี E Mode อ่ะ อี วี Mode Drive Mode มีกันลื่นไถลให้ครบนะครับกุญแจรีโมท smart keyless ก็สำรองมีให้ครบถ้วนนะครับเบาะหนังสีแดงนะครับสภาพสวยสมบูรณ์ไม่มีรอยฉีกขาดไม่มีรอยแตกไม่มีรอยยับครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับครับด้านในก็ปรูพรมให้เรียบร้อยด้านหลังเบาะก็สามารถพับได้นะครับมีที่พักแขนมีแอร์ตู้หลังให้นะครับด้านล่างก็จะมีช่องชาร์จ ยู เอส บี ให้สองช่องนะครับผมนะใครที่ตามหาอยู่นะครับสำหรับในส่วนของตัว Toyota Corolla Cross นะครับ นะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะ ต้องบอกว่าเป็นรถอ่า เอส ยู วี นะครับที่อ่า body นะครับ ไม่ได้ใหญ่มากจนเทอะทะจนเกินไปนะ เป็นรถที่วิ่งทางใกล้ก็ดี ทางไกลยิ่งดีนะครับ ยิ่งวิ่งไกลยิ่งประหยัดนะสำหรับรถที่เป็นเทคโนโลยีไฮบริดนะครับ ตัวเครื่องยนต์ไฮบริดเนี่ยเขา warranty ศูนย์สิบ ปีเนี่ยฮะใช้งานกันอีกยาวๆ และตัวรถคันนี้ผมบอกเลยว่ายังอยู่ใน warranty ศูนย์เหลืออีก สาม ปีด้วยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกัน มาดูเครื่องยนต์กันครับ และก็ body ด้านหน้า เครื่องยนต์ก็เครื่องยนต์เดิมเลยนะฮะ อันนี้ผมสตาร์ทอยู่นะ เงียบมากนะครับ เงียบแบบว่าไม่มีรอยสั่น ไม่มีแรงสั่นเลยนะครับ นี่คือรถข้อดีของตัวไฮบริดนะครับผมนะ จะนิ่งและก็เงียบครับ เครื่องยนต์สี่สูบ หนึ่งจุดแปด ลิตรนะครับ พันแปดร้อย ซีซี เครื่องยนต์เดิมๆ ภายในเครื่องแห้งๆ แบบนี้เลย ไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มหรือว่ารั่วซึมนะครับ รอย คิว ซี รอย mark ต่างๆ คืออยู่ครบถ้วนนะครับ แบตเตอรี่แบตเตอรี่ warranty ศูนย์ ระบบเบรกต่างๆ เป็น เอ บี เอส ครับ โครงสร้างหลักๆน็อตเดิม ไม่มีรอยแกะรอยถอดครับ ฝากระโปรงเดิมโรงงานนะครับ แก้มซ้ายแก้มขวาไฟคู่หน้าของเดิม คานหน้าเดิมๆ สวยๆ แบบนี้เลย นะถ้าสนใจหรือว่าหาอยู่นะ ติดต่อกันเข้ามาได้ครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง ครับ ผมไอทออโต้ยินดีให้บริการครับ อยากมาดูรถตัวจริงมาทดลองขับกันได้นะครับ ที่บริษัทธออโต้ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์มีนบุรีกรุงเทพเปิดทุกวันครับ ตั้งแต่ เก้า โมงเช้าจนถึง หก โมงเย็นครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ